งอ่างปะ เป็นเส้นหลังอ่างสำเร็จนะคะ จะมีเป็น
อ่างเก็บน้ำ
อ่างเก็บน้ำ
วิวภูเขา
ให้ทุกคนมานั่งชิลๆได้ ลองดูรอบๆ บรรยากาศคือดีมากนะคะทุกคน ข้างหลังก็จะเป็นภูเขา ภูเขาภูเขา อันนี้ก็จะมีคนมาเปิดเพลงเนาะ มานั่งชิลๆกัน
อืม
มานั่งกินข้าวกับครอบครัวก็มีนะคะ <laughs> พูดอะไรอะ สวัสดีทุกคนนะคะ ก็พบกับพวกเราเหมือนเดิมนะคะ
ไม่รูปเบลอร์หมดเลยอ่ะ
Where to go Channel นะคะ ตอนนี้เราก็จะมาหาวิวถ่ายรูปกันนะคะ นี่นะคะ ข้างหลังก็จะเป็นภูเขา นี่นะคะ ก็จะมีมัน มีเพลงเปิดเบาๆอยู่นะคะ จะมีเป็นรถกระบะ ว่า
แทบช็อกแทบช็อกเลย สวยจังเลยอ่ะของเธออะ
อืม
มาฟ้าเปิดให้หนูได้นะหนู แบบภาพแปลกๆแล้วเธอเนาะ กล้องไหนมั้งเนี่ย
ตอนนี้เรากำลังจะกลับบ้านกันแล้วนะคะ มืดแล้วเนาะ เฮ้ย เป็นไรอะ ตอนนี้เรากำลังเดินทางไปที่รถนะคะ โอ้โห วิวสวยมากเลย มาดูพระอาทิตย์ตกกันเนาะ เห็นไหมพระอาทิตย์ตกเมื่อกี้นะ
เกือบเห็น
เกือบเห็น
มาไม่ทันค่ะมาไม่ทัน
มาไม่ทัน ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ เดี๋ยวขออนุญาตกลับบ้านก่อนนะคะ บ๊ายบาย